เปิดภาพล่าสุด น้องมะลิ ลูกสาว พ่อปอทฤษฎีแม่โบแวนด้า ต้องบอกเลยว่าโตแล้วสวยขึ้นมากจนแทบจำไม่ได้เลย หลายคนคงทราบกันดีว่าทางด้านโบแวนด้านั้นเป็นภรรยาของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับ ปอทฤษฎีสหวงศ์ ที่เจ้าตัวมักจะโดนด่าเอาชื่อสามีทำมาหากินอยู่บ่อยๆ ซึ่งปัจจุบันทางด้านโบแวนด้า นั้นได้ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่เลี้ยงลูกสาว น้องมะลิเป็นอย่างดี ซึ่งปัจจุบันต้องบอกเลยว่าทางด้านน้องมะลิโตเป็นสาวสวยแล้ว อีกทั้งยังดูเหมือนว่าน้องมะลินั้นจะชื่นชอบการแสดงเช่นเดียวกับพ่อปอและก่อนหน้านี้ทางด้านน้องมะลิ มีผลงานละครเรื่องฟ้าเพียงดินแสดงเป็นนางเอกในวัยเด็กอีกด้วย ล่าสุดต้องบอกเลยว่าปัจจุบันน้องมะลิอายุเก้าขวบแล้วแถมยังต้องบอกเลยว่าน้องมะลิ ดูโตเป็นสาวขึ้นกว่าเดิมมากๆและตอนนี้ก็มีแนวทางที่ชัดเจนในด้านการเต้นตั้งแต่เด็กๆโดยทางด้าน โบแวนด้าก็สนับสนุนอย่างเต็มที่จนณตอนนี้น้องมะลิได้ไปเฉิดฉายโชว์การแสดงอยู่หลายเวที และหากใครที่ได้เห็นน้องมะลิในปัจจุบันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องมะลิโตเป็นสาวและสวยมาก อนาคตนางเอกคงไม่ไกลอย่างแน่นอน วันนี้เรานำมาภาพล่าสุดน้องมะลิมาให้ได้ชมจะสวยขนาดไหนไปชมกันเลย